เอ้า
สวัสดีครับผม
กดผิด กดทีกดผิดกดผิดกดผิดตัวทีตัวที รีมูฟก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยแล้วมันใส่ฟิลเตอร์ยังไง ฟิลเตอร์มันหายไปไหนวะ
กดที่หน้าจอพี่โบกดที่หน้าจอ
กดที่หน้าจอ
ใช่
อ้าวแล้วเขา
ได้เหรอพี่เลนนี้มันไม่ได้เลนนี้มันเลี้ยวไม่ได้
ไม่ก็คันนี้เขาไม่เลี้ยวอ่ะงงปะ
คันนี้เขาจะตรงเลยพี่
อ่ะแล้วเขาไปอยู่เลนเลี้ยวทำไมอ่ะ
เอา
แล้วพี่โบหายไปไหนนะ
ก็เดี๋ยวค่อยกลับพร้อมกันเพราะนี่จะไปเอาของ
แล้วมันสไลด์เรื่องไม่ได้วะ
เฮ้ยโบนัสหรอ
ใช่โบนัส
เฮ้ยหล่อมากโหตกใจเลยอ่ะ
ผมขึ้น ผมขึ้นไลฟ์มาเพื่อจะ happy birthday ฮาจี้เลยนะรู้เปล่า
อ๋อปลอม
อ๋อ
ปลอมปลอม
เอ้า
เอา happy birthday หาจี้หน่อย
ไม่เชื่อ ก็ตอนแรกไม่รู้ว่าจะ ตอนแรกพิมพ์เข้ามาแล้วก็บอกว่าเออขอขึ้นไลฟ์หน่อยจะ happy birthday ฮาจี้
โอ้โห
แคปมาแคปมาก่อน
ไม่เห็นเลย
เอ้า ไปเลื่อนดูดิ ม
เออี
ไม่เห็นไงคนคอมเมนต์เยอะ
เออ
ประมาณ3 ล้านคน
นั่งเลยต้องนั่ง
พี่คะขับให้มัน
แล้วเนี่ย
เออ
จะเอาไม้ติดบ่า
เนี่ยแก๊ปจะถึงแล้ว
อาโบนัสขึ้นมา
ไปไหนกันครับ
happy birthday
ไปไหนอ๋อผมตอนนี้ผมกำลังหาที่นั่งเล่น ROV ดีๆอยู่
มาเล่นที่ห้องพี่เปล่า
อุ๊ย
เล่น ROV เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ห้องพี่มี skin ไหมอะ
มีอะไรนะ
skin
มี
skinship อะ skinship ว่าตัวถูๆกันอะ
มันจอดไม่ได้มันอยาก
มีดิ
อืม
<laughs> ไม่เอานะไม่เอาแบบเล่นเล่นแล้วหัวร้อนแบบด่าพี่ไม่เอานะไม่
เฮ้ยมี ไม่ผมเคยด่าด้วยเหรอผมบอกแล้วผมใจเย็นจะตายเมื่อวานก็ใจเย็นสุดๆทุกคนมาเพื่อแบบเอามิตรภาพแล้วเล่นเอามิตรภาพเฉยๆ ใช่ปะ
ใช่เหรอแต่พอเล่น ROV แล้ว
ให้เราเล่น
ร่าง
ก็
ที่แท้จริงมันจะออกมานะร่าง devil
มันก็อาจจะเป็นแบบบางครั้งบางคราวแหละจริงแล้วเราอยากได้มิตรภาพจากคนอื่นๆนั่นแหละ เดี๋ยวสักพักเข้าไปเล่นโธ่
ไม่เห็นคอมเมนต์
ไอ
แล้วทำไมขับรถนานจัง
แล้วพี่ฮาจิ ฮะ
ขับรถนานมากเลยอ่ะ พี่บิ๊กสวัสดีครับพี่บิ๊ก
โอ้ยพี่ แกร็บแกร็บแกร็บพี่แกร็บ เขาเป็นแกร็บ
แล้วอวยพรแล้วเหรอ
อวยยังจะอวยยัง
Happy Birthday นะฮาจี้ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆของฮาจี้แล้วก็ขอให้มาเป็นครีเอทีฟช่วยกันคิดผลงานดีๆ ให้พวกเรานะ
ฮะ
อะไรวะ
อะไรวะ
อืม
ฮะ
อะไร พูดอะไร อ๋อโอเคโอเค
พูดอะไร อะไรอันนี้คือ นี่ เขาพูดอะไรผมไม่รู้อะแต่ตอนนี้แบบ
ขอบคุณนะคะโบนัสขอให้โบนัสปังๆก็ขอให้ซีรีส์ดังๆนะคะ
ขอให้พี่โบนัส
ได้เลย
ฟังนะฮะแล้วขอให้ซีรีส์ดังๆนะคะ
เอ้ยเออเดือนนี้ก็เดือนเกิดของเราเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอ่ะวันที่25ก็จะถึงวันเกิดเราแล้ว
เอ้าใช่เหรอพี่โบปีนี้พี่อายุ30แล้วเหรอ
แล้ว
ไวจัง
ปีนี้25ไง ปีนี้เบญจเพสด้วยไม่รู้แบบ อะไรมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ25หรอ
25หรอพี่
จำผิดหรือเปล่า
ใช่ที่ปีนี้เบญจเพสครับ
นั่นอายุต่างหรือเปล่าพี่จำผิดหรือเปล่า
เออ
มันผิดแล้วพี่มันไม่ใช่
อายุต่ำเหรอ
นั่นอายุต่างหรือเปล่าพี่จำผิดแล้ว
25ไม่น่าใช่นะ
โหไม่รู้ได้จะจัดงานมีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
โบนัสเป็น
คง
35หรือเปล่า
35 35อะไร35มันไม่เป็นจเพสแล้ว
สวัสดีครับครูเบนซ์พี่เดี๋ยวรอผมกลับถึงห้องแล้วเดี๋ยวผมจะทักไปนะให้โบทำตัวว่างๆไว้นะ
อุ้ยโบนัสเป็น
ได้ได้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวรอเพราะว่าเพิ่งสั่งข้าวมา
ได้แต่แบบไม่ต้องบอกไอ้เจษนะพี่เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เจษมือตกมากเลย รู้สึกแบบมือตกแบบไม่
มาซีส
top form เท่าไหร่อ่ะงั้นเลยอ่ะ
บ๊ายบายฮาจี้เจอกัน
ค่ะ
บ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องกลับวอมิฮาจีไปแล้วครับทุกคน
พออายุ 22
เออบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันนะครับ Happy New Year นะฮะทุกคนสวัสดีปีใหม่ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน
อ่ะพี่โบบอกหน่อย
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเหมือนกันนะครับผมสู้ๆนะฮะเราจะผ่านโอไมครอนไปด้วยกัน
ใช่ครับผม